สวัสดีครับ ต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลข่าวสารเพื่อคนรักฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ คืนวันอังคารที่ 30 ธันวาคมนี้ ที่ Emirates Stadium มีเกมที่แบบ ต้องใช้คำว่าเกมหยุดโลกรออยู่เลย อาร์เซนอลจ่าฝูงที่กำลังพยายามรักษาตำแหน่งสุดชีวิต จะต้องเปิดบ้านรับมือทีมที่อาจจะฟอร์มร้อนแรงที่สุดในยุโรปตอนนี้ อย่างแอสตันวิลล่า
ใช่เลยค่ะ นี่ไม่ใช่แค่เกมชิง3แต้มธรรมดาแล้ว แต่มันคือการปะทะกันของโมเมนตัมที่ต่างกันแบบสุดขั้วเลย
วันนี้เราเลยจะมาคุยข้อมูลกันจาก 2 แหล่งหลักๆ เลยครับ แหล่งแรกคือ Opta Analyst ที่เน้นสถิติล้วนๆเลย ส่วนอีกแหล่งก็คือ CalNow ที่จะให้ภาพรวมและแท็กติกของเกม
อืม
ภารกิจของเราก็คือการมองให้ทะลุผลแพ้ชนะ และไปดูกันว่าเกมนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับเส้นทางการลุ้นแชมป์บ้าง
ใช่ค่ะ แล้วก็มีปมดราม่าของผู้จัดการทีมที่จะกลับมาเยือนถิ่นเก่าด้วยนะ ประเด็นนี้ก็น่าสนใจมาก คือสถานการณ์บนตารางคะแนนตอนนี้มันบีบหัวใจจริง ๆ ค่ะ
ครับ
อาร์เซนอลนำอยู่ก็จริง แต่ว่าแอสตันวิลล่าที่อยู่อันดับ 3 เนี่ย ห่างกันแค่ 3 แต้มเอง หายใจรดต้นคออยู่เลย
โอ้ แค่ 3 แต้ม
ใช่ค่ะ แล้วการที่วิลล่ามายืนอยู่ตรงจุดนี้ได้เนี่ย มันคือปรากฏการณ์ของฤดูกาลนี้เลยจริง ๆ และเกมนี้ล่ะค่ะ คือบททดสอบของจริง ว่าพวกเขาเป็นแค่ของจริงชั่วคราว หรือเป็นผู้ท้าชิงแชมป์ตัวจริงกันแน่
ถ้าอย่างนั้นต้องขอเริ่มที่ทีมเยือนก่อนเลยครับ เพราะเรื่องราวของพวกเขานี่มันน่าทึ่งมาก ปรากฏการณ์แอสตันวิลล่า ข้อมูลที่เรามีเนี่ยระบุว่าพวกเขาชนะรวดมา 11 นัดในทุกรายการ
ค่ะ 11 นัด
ซึ่งเป็นการทาบสถิติสูงสุดตลอดกาลของสโมสรที่เคยทำไว้เมื่อเดือนมีนาคม ปี 1914 นี่มันสถิติที่อยู่มาเกิน100
โอ้โห
ปีเลยนะครับ
เกิน100 ปีจริง ๆ ค่ะ และถ้าจะให้เห็นภาพว่ามันน่าเหลือเชื่อแค่ไหนนะ ต้องย้อนกลับไปดูตอนจบสัปดาห์ที่ 5 ของฤดูกาลนี้
ครับ
ตอนนั้นวิลล่ายังอยู่อันดับ 18 ไม่ชนะใครเลย ยิงได้แค่ประตูเดียว
จากทีมท้ายตารางเลย
ใช่ค่ะ จากทีมหนีตกชั้น กลายมาเป็นทีมที่ทำสถิติ ชนะ 8 นัดรวดในลีกสูงสุดเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 1910 นี่คือการเปลี่ยนแปลงแบบพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินของจริงเลย
ผมเห็นข้อมูลจากออปตาที่น่าสนใจมากจนอยากจะแชร์เลยครับ คือเขาวิเคราะห์ว่าถ้านับตั้งแต่สัปดาห์ที่ 6 เป็นต้นมา ทีมของอูไนเอเมรี่กลายเป็นทีมที่เก็บชัยชนะได้มากที่สุดคือ 12 ครั้ง แล้วก็เก็บแต้มได้มากที่สุดในลีกด้วย 36 แต้ม แซงหน้าทุกทีมเลย
อืม
แต่มันก็มีคำถามจากแฟนบอลบางกลุ่มนะครับว่าพวกเขาแค่ แบบว่าโชคดีหรือเปล่าที่เจอแต่ทีมฟอร์มตกช่วงนั้นพอดี คิดว่าโมเมนตัมนี้มันของจริงแค่ไหนคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือถ้าเราเจาะลึกลงไปในรายละเอียด จะเห็นว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องโชคเลย สิ่งที่เอเมรี่ทำคือการปฏิวัติแท็กติกเลย เขาสร้างทีมที่มีวินัยในการเล่นเกมรับสูงมาก
ครับ
วางลายกองหลังสูงปรี๊ดเผื่อบีบพื้นที่คู่แข่ง แล้วก็มีกองกลางอย่างดักลาสลูอิสที่คอยคุมจังหวะเกมได้แบบยอดเยี่ยมมาก
เหมือนเป็นฟุตบอลที่เป็นระบบมาก
ใช่ค่ะ เป็นระบบมากและนักเตะทุกคนก็ดูเหมือนจะเข้าใจบทบาทของตัวเองอย่างดีเลย พอพูดถึงนักเตะก็คงหนีไม่พ้นคนนี้ออลลี่วัตกินส์ที่ฟอร์มกำลังเข้าฝักสุดๆ แน่นอนค่ะ วัตกินส์คือหัวใจในเกมรุกอย่างแท้จริงเลย เกมล่าสุดกับเชลซีที่ลงมาเป็นตัวสำรองแล้วยิง 2 ประตู พาทีมพลิกนรกกลับมาชนะได้เนี่ย คือภาพสะท้อนความมั่นใจของเขาในตอนนี้เลย
ครับ
แต่สิ่งที่แฟนอาร์เซนอลต้องกังวลมากกว่านั้น คือสถิติส่วนตัวของเขาเวลามาเยือนที่เอมิเรตสเตเดียม
อืม
วัตกินส์ลงเล่นที่นี่ไป 5 นัด ยิงไปแล้ว 4 ประตู
โห
มากกว่าผู้เล่นวิลล่าทุกคนที่เคยมาเยือนสนามแห่งนี้เลยค่ะ เขาเหมือนรู้มุม รู้จังหวะว่าจะต้องเล่นงานแนวรับอาร์เซนอลยังไง
สถิติของวัตกินส์นี่น่ากลัวจริง ๆ นะครับ แต่คำถามคือแล้วเกมรับของอาร์เซนอลที่เอมิเรตสเตเดียมที่ขึ้นชื่อว่าป้อมปราการเนี่ย จะแข็งแกร่งพอที่จะหยุดเขาได้หรือเปล่า เพราะถึงแม้พวกเขาจะเป็นจ่าฝูง ชนะในบ้านมา 6 นัดรวดก็จริง แต่ฟอร์มในบ้านช่วงหลังก็ดูเหมือนจะมีเครื่องหมายคำถามอยู่นะครับ
อืม
หลาย ๆ เกมชนะแบบหืดจับเหลือเกิน
คือ character ของอาร์เซนอลในตอนนี้ ข้อมูลชี้ชัดเลยว่าอาร์เซนอลสร้างโอกาสยิงได้เยอะมาก แต่ปัญหาคือการจบสกอร์ที่ไม่เฉียบคมพอ
ครับ
หลายครั้งต้องรอถึงท้ายเกม หรือต้องอาศัยโชคช่วย อย่างเกมชนะไบรตัน 2-1 หรือชนะวูฟแฮมตัน 2-1 ประตูชัยในเกมเหล่านั้นมาจากการทำเข้าประตูตัวเองของคู่แข่งทั้งสิ้นเลย
จริงด้วย ผมเพิ่งเห็นข้อมูลว่าอาร์เซนอลเป็นทีมที่ได้ประโยชน์จาก own goal ของคู่แข่งมากที่สุดในลีกฤดูกาลนี้ไปแล้ว 3 ครั้ง ตอนแรกก็คิดว่าพวกเขาแค่โชคดีเฉย
ประเด็นเรื่อง own goal นี่น่าคิดนะคะ มันไม่ได้แปลว่าอาร์เซนอลแค่โชคดีอย่างเดียว
ๆ ครับ
แต่มันอาจจะสะท้อนแท็กติกของอาร์เตต้าที่เน้นการโจมตีพื้นที่อันตรายหน้าปากประตู การเปิดบอลตัดหลังแนวรับ บีบให้กองหลังคู่แข่งต้องตัดสินใจเสี่ยงอยู่ตลอดเวลา จนเกิดความผิดพลาดขึ้นมาเอง
อ๋อ
นี่อาจจะเป็น character ของทีมลุ้นแชมป์ก็ได้นะคะ คือการสร้างความกดดันจนบังคับให้โชคเข้าข้างตัวเอง
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ คือเปลี่ยนจากโชคดีเป็นการสร้างโชคขึ้นมาเอง ทีนี้มาดูผู้เล่นที่น่าจับตาของอาร์เซนอลกันบ้างดีกว่า แหล่งข้อมูลของเรามองต่างกันไปนิดหน่อย
ค่ะ
เคลนาวบอกว่าให้จับตาดูเอเบเรชีเอเซ่ เพราะเขามีสถิติที่ดีมากเวลาเจอกับวิลล่า
อืม
คือมีส่วนร่วมกับประตูถึง 5 ลูก จากการลงตัวจริง 4 นัดในบ้าน แม้ว่าสถิตินั้นจะเกิดขึ้นตอนที่เขายังเล่นให้คริสตัลพาเลสก็เถิด
ในขณะที่ออปตากลับชี้ไปอีกทาง พวกเขามองว่าคนที่อาร์เซนอลคาดหวังมากที่สุด น่าจะเป็นกองหน้าตัวเป้าอย่างวิกเตอร์เกลเกเลส
ครับ
ถึงแม้ฟอร์มโดยรวมอาจจะยังไม่เปรี้ยงปร้างอย่างที่คาดหวัง แต่เขาก็ยิงไปแล้ว 5 ประตูจาก 15 นัดในลีก ซึ่งในเกมที่อึดอัดและต้องการแค่ประตูเดียวเพื่อตัดสินผลแพ้ชนะเนี่ย คนที่มีสัญชาตญาณกองหน้าแบบเขาอาจจะเป็นคนที่ทีมต้องการมากที่สุดก็ได้
มันก็สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาของอาร์เซนอลนะ
ค่ะ
ว่าพวกเขายังหาคนที่แบบเป็นตัวจบสกอร์ที่ไว้ใจได้จริง ๆ ไม่เจอ
ใช่เลยค่ะ
พอเห็นฟอร์มของทั้งสองทีมแล้วมันน่าลุ้นจริง ๆ ครับ ทีนี้มาดูสถิติการพบกันโดยตรง หรือ head to head กันบ้าง ซึ่งดูเหมือนว่าช่วงหลังจะเป็นฝั่งวิลล่าที่ทำได้ดีกว่านะ
ใช่เลย ข้อมูลระบุว่าอาร์เซนอลแพ้ให้วิลล่าถึง 3 จาก 5 นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีก
ใช่ค่ะ และความเจ็บปวดที่สุดของอาร์เซนอลเพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อวันที่ 6 ธันวาคมที่ผ่านมานี้เอง
อืม
เกมนั้นวิลล่าเปิดบ้านเฉือนชนะไป 1-0 ด้วยประตูชัยในนาทีที่ 95 ของเอมิล บวนเดีย
โอ้โห นาทีสุดท้ายเลย
ใช่ค่ะ หยุดสถิติไม่แพ้ใครยาวนาน 3 เดือนของอาร์เซนอลลงได้แบบช็อกแฟนบอลเลย แล้วถ้าเกมนี้วิลล่าบุกมาชนะได้อีก มันจะกลายเป็นการชนะทั้งไปและกลับ ซึ่งจะเป็นครั้งที่ 3 ในรอบ 6 ฤดูกาลหลังสุดที่วิลล่าทำได้
ค่ะ
แถมสถิติการมาเยือนเอมิเรตส์2ครั้งหลังสุด พวกเขาก็ยังไม่แพ้เลยนะคะ ชนะ 1 เสมอ 1 เหมือนเจอทางแก้เผ็ดอาร์เซนอลเขาแล้ว และเมื่อพูดถึงแท็กติกแก้เผ็ดมันก็อดไม่ได้ที่จะต้องพูดถึงกุนซือของพวกเขา อูไนเอเมรีการกลับมาเยือนถิ่นเก่าของตัวเองมันมีเรื่องราวมากกว่าแค่เกมฟุตบอลเสมอเลย
มันมีเรื่องราวเหมือนบทภาพยนตร์เลยนะคะ การกลับมาของเอโมรี่ หลายคนเคยปรามาสเขาไว้ตอนที่คุมอาร์เซนอลว่าดีไม่พอ แต่ตอนนี้เขากลับมาในฐานะคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดคนหนึ่ง
อืม
มันคือบทพิสูจน์ฝีมือที่เขาไม่ต้องพูดอะไรเลย แต่ใช้ผลงานในสนามตอบกลับทุกคำวิจารณ์
แถมยังมีสถิติส่วนตัวที่น่าทึ่งรออยู่ด้วย ข้อมูลจากออปต้าบอกว่า นี่คือการกลับมาเยือนเอมิเรตครั้งที่ 3 ของเขาในฐานะผู้จัดการทีมคู่แข่ง
ค่ะ
2 ครั้งก่อนหน้านี้ไม่เคยแพ้เลย และยังไม่เคยมีอดีตผู้จัดการทีมอาร์เซนอลคนไหนที่ไม่แพ้ในการกลับมาเยือน 3 นัดติดต่อกันมาก่อน
โห
ถ้าเขาทำได้อีกครั้งก็จะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ขึ้นมาทันที นี่มันเดิมพันด้วยศักดิ์ศรีส่วนตัวล้วนๆเลย
ถูกต้องค่ะ การกลับมาครั้งนี้มันต่างจากครั้งก่อนๆ เพราะเขากลับมาในฐานะผู้ท้าชิงแชมป์อย่างเต็มตัว
ครับ
การเอาชนะทีมเก่าในบ้านของพวกเขาได้ มันไม่ใช่แค่การสร้างประวัติศาสตร์ส่วนตัว แต่มันคือการตอกย้ำว่าสิ่งที่เขาทำที่วิลล่านั้นถูกต้อง และทีมของเขาพร้อมแล้วที่จะก้าวขึ้นมาเป็นทีมระดับท็อปของลีกอย่างแท้จริง
โอเคครับ เรามีทั้งเรื่องราวในสนาม เรื่องราวนอกสนาม แต่สุดท้ายแล้วเกมก็ตัดสินกันด้วยนักเตะ 11 คนในสนาม มาอัปเดตสภาพความพร้อมของทีมกันหน่อยดีกว่า เริ่มจากเจ้าบ้านอาร์เซนอลก่อนเลยครับ
ฝั่งอาร์เซนอลมีข่าวดีที่ได้กาเบรียล มากาเยสกลับมาฟิตสมบูรณ์แล้ว แต่ก็มีเรื่องน่ากังวลกับผู้เล่นใหม่อย่างริคาโด คาลาฟิโนรีแล้วก็เยอเลียน ทิมเบอร์ ที่ยังไม่แน่ว่าจะพร้อมสำหรับเกมนี้หรือเปล่า
ครับ
แต่ตัวหลักที่หายไปแน่นอนและส่งผลกระทบหนักคือเบนไวท์ในตำแหน่งแบ็คขวา
อืม
และที่สำคัญเลยคือคายฮาวเวิร์ดที่ติดโทษแบนค่ะ
อ๋อ การขาดฮาวเวิร์ดไปนี่น่าจะส่งผลเยอะนะครับ
เยอะมากค่ะ มันไม่ใช่แค่การขาดผู้เล่นหนึ่งคน แต่มันคือการขาดมิติในการเข้าทำที่เขาคอยสอดขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้าตัวหลอก ซึ่งสร้างปัญหาให้คู่แข่งมาตลอด
เหรอครับ
พวกเขาจะขาดผู้เล่นตัวหลักพร้อมกันถึง 2 คน จากการติดโทษแบน คือแมตตี้แคชแบ็คขวาตัวเก่ง และบูบากากามาล่ากองกลางตัวรับคนสำคัญ
โหกามาล่าเลยเหรอ
ใช่ค่ะ การขาดกามาร่าไปนี่เรื่องใหญ่มาก เขาคือหัวใจในแดนกลาง เป็นคนคอยปัดกวาดก่อนบอลจะไปถึงแผงหลัง
อืม
การไม่มีเขาอาจจะทำให้แดนกลางของวิลล่าเปิดโล่งกว่าที่เคย นอกจากนี้ยังมีตัวเจ็บอย่างไทโรนมิงส์ เปาตอเรส แล้วก็รอสบาเคลกที่ยังไม่ฟิตพอ
โอ้โห
การขาดแกนหลักไปพร้อมๆกันแบบนี้ อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้โมเมนตัมของพวกเขาสะดุดลงก็ได้นะคะ
โห ฟังดูแล้วทั้งสองทีมต่างก็มีปัญหาให้ปวดหัวกันทั้งคู่เลย เอาล่ะ เมื่อพิจารณาจากข้อมูลทั้งหมด ทั้งฟอร์มการเล่น สถิติการเจอกัน และสภาพทีมแล้วซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของออปตาเขาว่ายังไงบ้างครับเกมนี้
น่าสนใจมากค่ะซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของออปตาจำลองการแข่งขันนี้ไป 10,000 ครั้ง
10,000 ครั้งเลย
ใช่ค่ะ และผลลัพธ์ที่ออกมาคืออาร์เซนอลมีโอกาสชนะสูงถึง 59.7%
โอ้โห เป็นต่อขาดลอยเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ส่วนโอกาสที่แอสตันวิลล่าจะบุกมาชนะได้นั้นอยู่ที่ 19.2%และโอกาสเสมออยู่ที่ 21.1%
อืม
ซึ่งตัวเลขนี้มันสะท้อนให้เห็นว่าคอมพิวเตอร์ให้น้ำหนักกับความได้เปรียบในการเล่นในบ้าน และคุณภาพเชิงลึกของขุมกำลังอาร์เซนอลมากกว่า
แล้วบทวิเคราะห์จากเคียวนาวล่ะครับ มองไปในทิศทางเดียวกันไหม
ทิศทางเดียวกันเป๊ะเลยค่ะ เคียวนอลก็คาดการณ์ว่าอาร์เซนอลจะใช้ความได้เปรียบในบ้าน เบียดเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 2-1
ครับ
บทสรุปจากทั้งสองแหล่งมองตรงกันว่า แม้วิลล่าจะอยู่ในฟอร์มที่มหัศจรรย์แค่ไหน แต่การมาเยือนเอมิเรตสเตเดียมที่มีเสียงเชียร์หนุนหลัง บวกกับความกดดันที่ต้องเล่นเพื่อรักษาตำแหน่งจ่าฝูง น่าจะทำให้อาร์เซนอลเค้นฟอร์มเก่งออกมาจนได้ค่ะ
โอเคครับงั้นเรามาสรุปภาพรวมทั้งหมดกันอีกครั้ง นี่คือการต่อสู้กันระหว่างความสม่ำเสมอของอาร์เซนอลกับโมเมนตัมของแอสตันวิลล่า
อืม
ฝั่งหนึ่งคือทีมจ่าฝูง ที่อาจจะไม่ได้เล่นสวยงามทุกนัด แต่รู้จักวิธีที่จะเก็บ 3 แต้มมาได้เรื่อยๆ เหมือนเครื่องจักร
ค่ะ
กับอีกฝั่ง คือทีมที่กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรรอบศตวรรษ เป็นการดวลกันของอาร์เตต้าที่เน้นผลการแข่งขัน กับเอมเบอรี่ที่ต้องการกลับมาลบฝันร้ายในถิ่นเก่าของตัวเอง
ผลของเกมนี้จะส่งแรงกระเพื่อมไปทั้งลีกเลยค่ะ ถ้าอาร์เซนอลชนะ พวกเขาจะฉีกหนีวิลล่าไปเป็น 6 แต้ม
ครับ
และส่งสัญญาณเตือนไปยังผู้ท้าชิงทีมอื่น ๆ ว่า พวกเขายังคงเป็นเต็งหนึ่งอยู่ แต่ถ้าแอสตันวิลล่าบุกมาทำสำเร็จ
อืม
การลุ้นแชมป์จะเปิดกว้างแบบสุด ๆ ทันที และมันจะเป็นการประกาศอย่างเป็นทางการว่าพรีเมียร์ลีกปีนี้ไม่ได้มีผู้ท้าชิงแค่ 2-3 ทีมอีกต่อไป แต่มีพวกเขาเป็นม้ามืดที่พร้อมจะสอดแทรกขึ้นมาด้วย และก่อนจะจากกันไป อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าสนใจไว้ให้ได้ขบคิดกันค่ะ
ครับ
นอกเหนือไปจากผลแพ้ชนะแล้ว เกมนี้มันกำลังจะบอกอะไรเราบางอย่างเกี่ยวกับคุณสมบัติที่แท้จริงของทีมที่จะเป็นแชมป์กันแน่ มันคือความสามารถในการเก็บชัยชนะของอาร์เซนอลแม้จะไม่ได้เล่นในฟอร์มที่ดีที่สุด หรือมันคือโมเมนตัมที่ร้อนแรงจนสามารถทำลายทุกสถิติของแอสตันวิลล่าคำตอบในคืนวันอังคารนี้อาจจะบอกเราได้มากถึงคาแรคเตอร์ที่จำเป็นในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ก็เป็นได้ค่ะ